ร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานหรือไม่ มีคดีต่อสู้กัน ด้วยวัยรุ่นนั้นนั่งดื่มสุรากันจำนวนหลายคน แล้วมีชาวบ้านไปแจ้งว่าวัยรุ่นนั้นเอะอะโวยวายดื่มสุราและน่าจะมีอาวุธปืน ในขณะนั้นตำรวจก็มาที่กลุ่มวัยรุ่นเมื่อวัยรุ่นนั้นเห็นตำรวจวัยรุ่นก็แตกวงแล้วก็วิ่งหนี ซึ่งคดีเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับจำเลยเพียงสองคน ซึ่งจำเลยสองคนนั้น ต่างคนก็ต่างพกอาวุธปืนคนละกระบอก และก็ต่างคนต่างก็วิ่งหนีกันไปคนละทางแต่ไม่ได้ห่างกันมาก ซึ่งจำเลยที่หนึ่งนั้นในขณะที่วิ่งหนีตำรวจเพื่อเอาตัวเองรอดอย่าให้โดนจับกุม แต่จำเลยนั้นเห็นตำรวจวิ่งมาในระยะกระชั้นชิด ก็ได้ควักอาวุธปืน ยิงตำรวจไปหนึ่งนัด แต่ไม่โดน จนสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับกุมและจับจำเลยที่สามที่สองได้ ปรากฏว่าเมื่อจับจำเลยทั้งสองคนได้ จำเลยที่สองก็พกอาวุธปืนอยู่ที่เอว ในขณะนั้นก็สั่งฟ้องจำเลยทั้งสองว่าต่อสู้ขัดขวาง และพยายามฆ่าเจ้าพนักงานโดยร่วมกันกระทำความผิด การสืบพยานและต่อสู้นั้นตำรวจก็ได้เบิกความว่าในขณะที่ตัวเองไปที่กลุ่มวัยรุ่นเห็นวัยรุ่นนั้นวิ่งแตกตื่นกัน และเห็นจำเลยทั้งสองนั้นวิ่งกันไปคนละทางแต่อยู่ไม่ห่างกันมาก ก็ประมาณไม่เกิน สิบห้า เมตร ขณะที่ตัวเองกำลังวิ่งติดตามจำเลยที่หนึ่งอยู่นั้น เห็นจำเลยที่หนึ่งวิ่ง แล้วก็ทำท่าจะควักอาวุธปืนและตัวเองก็ได้หมอบเพื่อหลบแล้วจำเลยที่หนึ่งก็เล็งอาวุธปืนมาแล้วก็ยิงมาหนึ่งนัด แต่ไม่โดนตนเอง ตนเองก็สามารถที่จะจับกุมจำเลยที่หนึ่งได้ และจับกุมจำเลยที่สองได้ แล้วก็มีความเห็นสั่งฟ้องว่าร่วมกัน ต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน เมื่อได้วินิจฉัยคดีของพยานทั้งสองฝ่ายแล้วเห็นว่า จำเลยที่หนึ่งนั้นมีความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ส่วนจำเลยที่สองนั้นนำสืบปฏิเสธตลอดมาตั้งแต่จับกุมจนมาถึงชั้นชั้นศาลว่าตนเองนั้นไม่ได้ร่วมกระทำความผิดกับจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งศาลก็ได้วินิจฉัยว่าการกระทำของจำเลยที่สองกับจำเลยที่หนึ่งนั้น เห็นตำรวจกำลังมาที่กลุ่ม ที่ตนเองนั้นกำลังนั่งอยู่แล้วก็ต่างคนก็ต่างวิ่งแต่การวิ่งนั้นอยู่ห่างกันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ซึ่งต่างคนก็ต่างวิ่งหนี เพื่อเอาชีวิตเพื่อเอาตนเองรอด ซึ่งการวิ่งหนีนั้นก็ถือว่าต่างคนก็ต่างมีเจตนาที่จะให้ตนเองนั้นหลุดพ้นจากการจับกุมการที่จำเลย ที่หนึ่งควักอาวุธปืน ทำร้ายเจ้าพนักงานหรือพยายามฆ่าเจ้าพนักงานนั้นเป็นเหตุเฉพาะตัวของจำเลยที่หนึ่งเองโดยเฉพาะเพื่อเอาชีวิต อย่าเพื่อเอาชีวิตรอดอย่าให้โดนจับกุม การกระทำของจำเลยที่หนึ่งนั้นไม่มีผลไปถึงจำเลยที่สองเพราะเป็นเรื่องเป็นเจตนาของจำเลยที่หนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้นจำเลยที่สองเขาก็ได้วิ่งหนีแม้จำเลยที่สองนั้นจะมีอาวุธปืนพกติดตัวอยู่ ที่จำเลยที่สองแต่จำเลยที่สองนั้นไม่มีเจตนาร่วมกับจำเลยที่หนึ่ง ศาลจึงพิพากษาว่าจำเลยที่สองนั้นไม่มีเจตนาต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแต่จำเลยที่สองนั้นมีความผิดฐาน พกพาอาวุธปืนและมีอาวุธปืนไว้โดยไม่ได้รับความโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับเห็นไหมครับคดีดังกล่าวนั้น หากจำเลยที่สอง ไม่ได้ต่อสู้คดีรับสารภาพ มาตลอด แปลว่าจำเลยที่สองนั้นก็มีความผิดร่วมกับจำเลยที่หนึ่ง ต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแต่จำเลยที่สองนั้น เขาเลือกที่จะ ต่อสู้คดีเพื่อรักษาความถูกต้องความเป็นจริง ของตนเองซึ่งตนเองนั้น ก็ได้วิ่งหนีตำรวจเหมือนกันเพื่อเอาชีวิต ของตัวเองให้รอดว่าอย่าให้ถูกจับกุมในขณะนั้น แต่การวิ่งหนีนั้นบางครั้งเราอาจจะ ในสถานที่นั้นเราอาจจะอยู่ใกล้กับคนร้ายที่กระทำความผิดเราก็เลยโดน แจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันแต่หากเราไม่ต่อสู้คดีเราจำเลยที่สองก็ ต้องรับโทษไปเต็มๆเหมือนกับจำเลยที่หนึ่ง นี่คือ หลักและวิธีการของการต่อสู้คดีของการ ทำอย่างไรว่าคนร้ายที่ไม่ได้กระทำความผิดหรือ คนที่ไม่ได้มีส่วนร่วม ในการกระทำความผิดเราต้องรักษาพดุงความถูกต้องอย่าให้เขานั้นตกกระไดพลอยโจร ต้องรับผิดทั้งๆที่เขานั้นไม่ได้ กระทำความผิดเลย ในสิ่งที่โทษที่ร้ายแรง มากจนเกินไปแต่เขาก็ต้องรับผิดในที่เขามี อาวุธปืนไว้ติดตัวนั้นนะครับ นี่คือบทบาทและหน้าที่ของทนายที่จะต้องรักษาความถูกต้องพดุงความเป็นธรรมให้กับ คนที่ไม่ได้กระทำความผิดหรือบุคคลที่ถูกกล่าวหา ถูกใส่ร้าย ว่าเขานั้นกระทำความผิดร้ายแรงกว่าความเป็นจริง ที่เกิดขึ้น นะครับหากท่านมีปัญหา ก็ต่อสู้ในกฎหมาย ข้อเท็จจริงไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญารีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.